โอ้โหแม่งไอ้ตานี่ได้แบบนี้ ดีเฟนส์
ไม่มีด่านโถมมั้งไงวะเบื่อเลยเนี่ยการ
6วิ ต้องเรียกอาร์กี้ลงว่ะ
ก่อนจะเกิดเนี้ย
เฮ้ยรถถัง
ติดหาอะไรนะนะครับ ยังไงแบบนี้นะ
แคริสลงนะ โอ้ STG 44เปิดแล้วอ่ะ เอาอะไรแพนเทอร์เราแตก
เฮ้ยมันโอ้โหมันเข้าในบ้านแล้ว โอ้ยควันมันก็มองไม่เห็น หลังเหรอ โอ้ยเหี้ย โอ้โหทำนี่แม่งใส่กระสุนนานจังวะไอ้สัตว์จะเอออะไรขนาดนั้นวะ ทั้งหน้าทั้งหลังไอ้สัตว์จะเอาไหนกันแน่วะ
ไอ้เชี่ยมันหยิบระเบิดกลับทิ้งใส่กูเหมือนเดิมว่ะ
บอดมันคมจังวะ
แม่งไอ้ ทหารรัสเซียไอ้ทหารอเมริกา
โดนบอดหลายรอบแล้วไอ้เหี้ย โดนยิงปั๊บกูสวนกลับเลยเหี้ยไม่ขึ้นว่า damage ได้แต้ม30แต่บอดมันไหนโหดวะ ไอ้เหี้ยมันอยู่ไหนกันวะไอ้เหี้ยรู้กันหมดเลยฮะ สัตว์เอ้ย
มาแนวหลังแล้วกัน
รอยารีดวะเนี่ย เว้ยไอ้เหี้ยมันอยู่ไหนกันมากไอ้สัตว์
ไอ้เชี่ยรถถังวูล์ฟเวอรีนไอ้สัตว์
โอ้โหด้านบนไอ้สัตว์มันอยู่ไหนกันบ้างวะ ตายแล้วมึงเนี่ย ไอ้สัตว์ยิงอัดเข้าบ้านไม่ดู
โอ้โหแม่งกูโดนหลัง
เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ ขนาด
สองว่ะ
ไอ้สัตว์
โอ้แม่งนี่แม่งเสียเปรียบจัดเลย
มึงก็กด V ดิวะ
โอ้โหเฮรี่ สัตว์
โอ้โหมันมาอย่างไงวะไอ้เหี้ยแต่ละตา
โอ้ยที่โล่งเลยตอนนี้
จากมืดเหลือเกินไอ้เหี้ยมองเหี้ยไม่เห็นสักอย่างเลย พวกกูตาถั่ววะ
ด่านก็จังไรเลย เหี้ยมีมุม sniper เลยเหรอวะเฮ้ยได้ละ
ใต้ต้นไม้นี่ต้องห่างแต่ว่า
มันสั้นจะเกย เดี๋ยวกูจะไปขึ้นบนบ้านเพื่อจะใช้ sniper ยิงต่อยพวกมึง
ขยับไม่ โอ้หามุมกาจัด
ไม่มีกันอยู่ด้านล่างเต็มเลย เอ26โพชิงที8ที20
นี่อะไรวะ
นี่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 
สรุปมันบุกฝั่งไหนวะเริ่มสงสัยแล้วไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไหลอีกแล้วโอ้โหสัตว์ล้อมเต็มที่เลยสัตว์
โอ้
สาวไว้ใจหลังไอ้เหี้ยโดนหลังตลอดเลยไอ้เหี้ยไม่เคยหนึ่งหนึ่งชนะ
ที่อะไรวะกูยิง
กูไม่เคยลง artillery ได้เลยอะ เฮ้ยมันอยู่ในกลางกลางส้นตีนเราได้ไงวะ
ตายสัตว์
ในสัตว์จริงแม่งไม่โดนสักนัดเลยนะ ไอ้บอทมันก็ช่วยยิงดิที่มันบอทมันแล้ววะเนี่ย ก็เออเนี่ย
กูนั่งซอยของมันอยู่
โอ้โหพวกกูจะยิงไอ้สัตว์เสือกสั่นไอ้เหี้ย โอ้มันอยู่ในแม่น้ำเนี่ยคนหนึ่งเหี้ย โอ้โหไอ้เหี้ยมึงกันเหี้ยเหลือเกินไอ้สัตว์มัน
ล้มล้ม
เออไอ้สัตว์ตั้งนาน
โอ้ยเหี้ยจนซอย
โอ้ขนาดฝั่งกูเป็นฝั่งป้องกันนะเหี้ยไม่ใครยิงเหมือนมันหรือว่า ไอ้ยึดตรงกลางไอ้เหี้ยป้องกันไม่มีหาอะไรเลยนะ
โอ้ยสัตว์
ไอ้สัตว์ทำไมปืนมันสั่นขนาดนี้วะ โอ้กระสุนหมดอีกแล้ว
อืมพยายามสอยอยู่
เจ็บแม่งแล้วมึงล้มแล้วเสือทำ damage
โอ้รถถังพวกนี้เลยเข้านั่นเข้าข้างในทำเหี้ยอะไรวะ
ยึดเลยยึดเลย
โอ้ยไอ้นี่โอ้โห
กูพยายามกันไม่ให้มันมา
หัวชี้เข้า เออกูพยายามสอยอยู่
ไม่ยึดเลยสัตว์ไม่ใครกันเป็นเลยเนี่ยผมฆ่าฝั่งมันดีกว่า
ไอ้ชีพพวกเราไม่ยอมยึดว่ะ
เบื่อพวกกูยึดไม่ก็โดยพวกอยู่บนหลังคาชั้นสองตุ๋ยหลังไอ้เหี้ยมีทุกอย่าง โอ้เหี้ยขนาดกูไว้ใจให้แม่งกันหลังควรไม่ควรบุกไอ้สัตว์ไม่ยอมบุกได้
ไม่เข้าบินสัตว์เอ้ย
ไอ้เหี้ยมึงตาโอ้โหมึงเล่นอาชีพหมอทำไมวะไอ้สัตว์ tier 5แล้วยังเล่นอาชีพนี้
ตายสัตว์
รถถังมันอยู่นอกแบบว่าเดี๋ยวกูพีชีพแล้วกัน
น้องแมนน้องแมน
เดี๋ยวแตกไอ้เหี้ย
ไปไหนแมนไหนแมน นั่งเคลียร์ผู้ฐานราบอยู่ โดนเปล่าวะทุกคน
คนส่งไม่แตกด้วยนะไอ้เหี้ย เฮ้ย ก็ไม่โดนจริงนะเว้ย ทำไมมันเลี้ยวอย่างนั้นน่ะ
ไอ้เหี้ยพวกเราไม่ยอมยึดว่ะแม่งนั่งอยู่
ช็อตเมื่อกี้กูงงอะทำไมพวกกูเน็ตจริงวะไอ้เหี้ย ถ้าอยู่ดีพวกกูเลี้ยวอย่างนั้นวะ ปกติมันควรจะเลี้ยวไปตรงไงเหี้ยอยู่ดีแม่งก็คว้างเฉย โอ้ scope มันก็จะ ไม่กด scope นี่นะ โอ้รถถัง เดี๋ยวขอรถถังอีกครับ
ขึ้นบ้านนี้
แม่งติดเกาะด้วยนะ
ทำเลย
โอ้โหไอ้สัตว์เอ้ยรถถังไม่ได้คิวแล้ว มีไฟไม่โดนสักนัด ได้เสียงรถอ่ะโอ้นี่ไง ไอ้เหี้ยมันแปลกๆไอ้ กูหันไม่ถึง2 วิมึงยิง ทันที แต่ว่า ไอ้สัตว์เกินไปอ่ะอุ้ยบอดเหรอวะไอ้เหี้ยทำไมบอดมันโหดจังวะหันไม่ถึง2 วิโดนยิงเลย บอดเนี่ยสกอร์ยัง0-0เลยหนากูให้มึงเล่น sniper นะเหี้ย ยิงไม่โดนได้ไงวะ
เหี้ยกระสุนกูจะหมด ตัวปืนใหญ่ ปืนใหญ่ร่วง
อย่า
ช่างทำงานหน่อยแล้วกันมึง
กระสุนเหลือน้อยเหี้ยวางก่อน
กำลังไป
เหี้ยบั๊กเหรอวะทำไมกูเห็นมีคนลอย หายไปละ
แล้วมีไปสร้างจุดเกิดแนวหน้าเลย
สวยครับ อย่าทำไมอยู่ดีเพื่อนเราแม่งอยู่ดีก็มีกำลังใจแบบโหดสัตว์เลยผม
แม่กูนั่งสไนอยู่บนหลังคาเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
กู ไม่เน้นยึดได้เหี้ยกูเน้นคิวว่ะเหี้ยเพื่อนแม่งอะไรไม่รู้ อะไรกันตัวไม่รู้ว่าอยากยิงคนว่ะ
กูยิงล้มไปหลายตัวเลยเมื่อกี้
ไอ้สัตว์ กูตายกับไอ้สตรีนี่อีกแล้ว มีระเบิด ส่วน sniper กูยังมีกระเป๋าอะเหี้ยลำบากมากเลยยิงได้แค่2 magazine แต่ไม่มีขา
พยายามจะไปสร้างจุดเกิด
โอ้โหไอสัตว์มึงอีกแล้วไอ้
อยากสร้างจุดเกิดอยู่
เดี๋ยวกูไปสร้างฝั่งนู้นแล้วกัน มาที่กูวาง เฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรวะ เอออะไรเนี่ยอ้าวต้องจะเปิดประตูปิด วะ เดี๋ยวกูวางเปิดฝั่งนู้น เดี๋ยวกูยึดขวา ว่าวันจุดเกิดชั้นสองอะไม่เสีย
Artillerie! Feuer auf den Platz!
ไอสัตว์ไม่เคยลง artillery ได้นะสัตว์จริงเพื่อน
ใช่
ยึดเลยกูเน้นคิวไอ้เหี้ยไม่ยึดเลยสัตว์ โอ้รถถัง ไปจะบอกรถถังมาหน่อยดิ ไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้โหไม่ไอ้วันการแรง
โดนกระสุนนะสิบอกกระสุน
เดี๋ยวกูเล่นเป็นเธอเองแล้วกัน เดี๋ยวนี้อ่าน
เหี้ยกดผิดมันจะกด แต่กระสุนระเบิดนะฮะ ฝั่งนี้นี่หว่ารู้ละ ฝั่งมันก็ไม่กล้าบวกฝั่งเราก็
กำลังไปแนวหน้า
safe มันก็ safe โอ้รถถังเชอร์แมนอยู่ฝั่งนู้น ติ๊กไม่ได้เมื่อกี้เสียงเกิน น่าติ๊กติ๊กอะ ไอ้สัตว์ขนาดอยู่ฝั่งนี้นะมันจะยิงหวยเหี้ยด้านหลังต้องมีอยู่วะ ยึดเหรอวะด้านหลัง กูแค่ฝั่งนี้เอง ยึดเลยยึดเลย มึงอยู่ไหน อ๋ออยู่หลังกูอยู่ฝั่งอ๋อมันเล่นรถถังเหรอ รถถังมันแตกเหรอ
ไม่ตาย
เป็นสัตว์มันไม่เห็นที่เรา ขอลง artillery บ้าง ลงได้สัก สัตว์ มอง ไอ้เหี้ยทีไฟตรงนี้กระสุนทำมิ่งไม่กระสุนหมดตลอด
โอ้โหไอ้เหี้ยดิเฟนเซอร์เช็คไอ้สัส ไอ้ที่เฟนเซอร์เช็คดิบาซูก้าไอ้เหี้ยลืมไปมันมีบาซูก้าประมาณ
บ้างเกิดฝังมือโดนทำลายเมื่อกี้ วางด้วย
เออกูโดนบาซูก้ายิง
เนี่ยจะเก็บกูทำไม มันจะถอยหลังเลยเนี่ย
มันมีเชลแมนในนั้นอยู่นะ
ใช่ไหมพี่ชายเหรอ
เออใช่ไหมพี่ทราย
โอ้มันโถม อะไร มันอยู่ชั้นสอง ไหนวะ อ๋อคนละตึกแน่เลย โอ้โหกูยิงไม่ได้เลยไม่หน้าจอไม่โคตรสั่นเลย
ไอ้โรดี้เอ็มจี
ไอ้เหี้ยมันอยู่ไหนวะ ระวังโดนไฟโดนด้วย ไม่มี damage ด้วยเมื่อกี้หรือว่ามีคน เก๋กูได้คิวด้วยได้ไงวะ ทำไมกูใส่กระสุนอ๋อกระสุนฝั่งตรงข้ามเหี้ยวางกล่องกระสุนด้วยเหี้ยฝั่งตรง
มีกระสุนกระสุนมันจะหมด
กระสุนฝั่งตรงข้าม โอเค ไฟแต้มเราน้อยจังวะ
กระสุนจะหมดว่ะ
โอ้โหสัตว์เอ้ย
ต้องหากระสุนก่อน
กูอยากรู้อ่ะกูโดนยิงก่อนว่าบอทว่ากูโดนคนยิงนะ
โอ้ไม่เชอร์แมนตายเยอะมากไทเกอร์เพนเทอร์มีหมดเลย
ไอ้ สัตว์เอ้ย เกือบครับให้กูทิ้งระเบิดแล้ว
แม่งกระสุนเป็นกลกูหมดว่ะ
มุมต้องตรงนี้อ่ะ ก็ตรงนี้ดีวะ เดี๋ยวกูติ๊กมั่วก่อนแล้วกันโอ้มีเครื่องบินศัตรูด้วยเครื่องบินขับไล่เอ้ยของร้อนว่ะ
เฮโหลดกระสุนพร้อมแล้ว เราไป
โอ้
เออ
ย มุมมันได้อ่ะมุมที่กูทิ้งระเบิดมันได้ไง
เออมึงทิ้งได้โคตรดีเลยเมื่อกี้แม่งตายไปเรียบเลย
แต่ กูหันฝั่งอีกด้านเทียบ เดี๋ยวนั้นไป ไอสัตว์เอ้ยกูโดนเครื่องบินขับไล่ บอททำประโยชน์อะไรบ้างวะไอ้สัตว์ยืนมองอย่างเดียวเหรอ ไม่กูคุมบอทไม่ได้
ต้นอาราด
ทำไมเครื่องบินนี่มันคุมบอทไม่ได้วะไอ้เหี้ยไม่เข้าใจ ไอ้เหี้ยฝั่งมันเสียเลยมาคิดแต้มมันเท่ากันนะอยู่ดีกูกดทีเดียวแม่ง มันต้องเริ่มใหม่นะหลายคนอยู่
เฮียเออมันโดนหลายตัวไงที่ระเบิดทีนึงแม่งเจ็บหนักเลยพวกมัน
เลยเมื่อกี้อะแต้มมันเท่ากันอ่ะอยู่ดีแม่งฝั่งเรานำอะ
เรานำเลยทิ้งระเบิดครั้งหนึ่ง
Benötige Luftunterstützung!
แต่ประเด็นคือเครื่องบินแม่งเลี้ยวโคตรยากเลย
Feuer auf den Platz!
ไอ้เหี้ยความเร็วมันลด
เจเทียเรีย
คืออยู่ทำงานใช่ไหมเออ ขอพิกัดหน่อยดิวะมุมมันอยู่ตรงนั้น
กำลังบุกอยู่ โดน
ไอ้เหี้ยใบพัดไม่ทำงานไอ้สัตว์ ไม่ทำงานข้างนึง ใช่ไม่ทำงานข้างนึงวะ แล้วทำไมความเร็วมันลดวะ ไม่โดนหาอะไรเลย โอเคมาหมดทหารแล้ว
ประมาณเวลาจะหมดแล้วนะ
น่าใสๆ กูน่าจะพีชีพอะเพราะไม่มีเหี้ยอะไรทำแล้วเฮ้ยอะ ใช่ปะ
ตาย
โอ้โหไอสัตว์เอ้ยจะกด spacebar ไม่ทัน เฮ้ยเดี๋ยวแพ้นะ
โอ้ยเหี้ยเอ้ยโดนระเบิด
เออชนะสักทีนะ ทำอะไรไม่ได้โอเค ฝั่งมันออก
เชื่อไหม เออพอชิงแตก โอ้ไม่ชนะก็ยากกัน
ต้นเกมไม่เข้าใจทำไมทีมเล่นเอ๋อมากเลยต้นเกมอ่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ยชนะได้ไงวะต้นเกมไม่ยังโคตรเย่เลยทีมเรา
กูหัวร้อนมากเลยต้นเกมแม่งกูโดนทั้งหลังทั้งบนหลังคา โฟกัสไม่ได้สักจุดเลย ได้เสียรถถังเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยฝั่งเราไอ้นั่นเมื่อกี้เหี้ย
เนี่ยก็แพ้แล้วกดยอมแพ้ได้เลยครับน้อง
แม่งฝั่งเราแม่งน้อยใจนั้นแล้วเมื่อกี้เกือบแพ้อะต้นเกม เกือบแพ้ฝั่งเราเล่น โคตรเหี้ยเลย ชนะอ่ะ โหมยังโหดเลย แม่งเกือบแพ้เลยต้นเกม
อยากกู MVP ระเบิดนะ มัน
ระเบิดทีนึงแม่งเกมพลิกเลย
มุมมันได้อะมุมมันเป็นทางตรงด้วยเส้นทาง
เหี้ยทิ้งระเบิดลูกหนึ่งไง เหี้ย